อนันต์สรุป
เรียนท่านผู้บังคับการท่านรองผู้บังคับการตรงของภาคสามน่าจะเกิดความเสียหายนะครับทางบุรีรัมย์เราก็เลยเป็นแกนนำนะครับในการ รวมในเบื้องต้นในการประชุมกันก็มี พนักงานสอบสวนที่สมัครใจนะครับก็เล็งเห็นแล้วว่ากิจคตินะครับทั้งสามนายนะครับสมัครใจเป็นผู้กล้าตัวแทนของทางตำรวจบุรีรัมย์เราก็ได้เป็นแกนประสานนะครับเนื่องจากอำนาจเจริญเนี่ยมีพนักงานสอบสวนนะครับประสานมีตัวแทนจากยโสธรนะครับยโสธรห้าหมื่นบาทนะครับก็ได้ภาพรวมมีตัวแทนของพันตำรวจโทบุญเลี้ยงออกไปนะครับก็เหลือพันตำรวจโทชัยวัฒน์นันทเสนาแล้วก็พันตำรวจโทบุญศักดิ์ที่สงวนนะครับที่ใหญ่นั้นที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเหลือจึงเหลือเงินที่เราลองวิรัตนะครับก็ได้ได้ได้แจ้งนะครับแจ้งให้ที่ประชุมอีกคนละ หนึ่งหมื่นบาทนะครับให้เพื่อนที่จะไปปฏิบัติ
ขออนุญาตครับในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ในศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอกราบเรียนเชิญครับทั้งสองหวน พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจภูธรบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านที่สองพันตำรวจโทชัยวัฒน์นันทเสนา พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสถานีตำรวจภูธรบ้านทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ พันตำรวจเอกวิรัต ทาทองนะครับมอบในส่วนของกองทุนที่ท่านมอบให้ด้วยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่สมัครใจนะครับไปปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์ปฏิบัติการ ตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ สองท่านด้วยกัน ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ ตัวแทนของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ
โชคดีนะเดี๋ยวจะให้พระไปต้องมาคืนนะ
ครับขอบคุณครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นผู้ที่เสียสละนะมีจิตใจแน่วแน่ที่จะไปพร้อมที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับเราในฐานะข้าราชการตำรวจร่วมอาชีพนะก็สนับสนุนกำลังใจไปนะพร้อมกับค่าเดินทางนะซึ่งก็ไม่มากก็ถือก็เป็นขวัญกำลังใจนะแล้วก็ ก็ขออวยพรให้ทั้งสองท่านนะไปอยู่ปฏิบัติหน้าที่ ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยความราบรื่นนะฮะ ปราศจากพยันตรายทั้งปวงแล้วก็มีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จหวังว่าไปอยู่สองปีนี้ก็คงจะ มีความประสบความสำเร็จแล้วก็คงกลับมาได้กลับมาอยู่ทางทางอีสานบ้านเราอีกนะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้
ท่านผู้บังคับการและก็ผู้บังคับผู้บังคับบัญชา ตลอดจนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับวันนี้และรู้สึกอบอุ่นใจนะครับที่ได้รับ ขวัญกำลังใจ ได้รับแรงใจจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนๆนะครับ ผมก็เมื่อคืนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้น นอนไม่หลับเพราะกินกาแฟกับเรียบร้อยนะครับก็เลย ก็เลยพาแฟนมาด้วยนะครับ ขอคุณคุณนายสุภาได้ลุกขึ้น ที่ประชุมนะครับตัวตัวนะครับ ครับ แฟนก็ตื่น
ครับผู้บังคับบัญชาทุกท่านครับ กับผมพันตำรวจโทชัยวัฒน์ ตั้งเสนาพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสภ.ละหารทราย กับผมขอ ยืนยันกับท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่านว่า บุรีรัมย์ไม่มีกองติยศกลับมาแน่นอนครับขอบคุณครับ
กล่าวว่ากี่วันกลับมาที ผู้ คำชาส่งไปจะทำว่าอยู่ทางนี้มาร้องเรียนว่าส่งแฟนหนูไป ครอบครัวแตกแยก เราโตแล้วก็ต้องรับผิดชอบก็ขอให้มั่นใจนะเชื่อใจ ว่างๆไปเที่ยวบ้างก็ได้นะ หัวหน้าสถานีที่เชิญมาเป็นสักขีพยานก็เสร็จภารกิจใช่ไหม ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ที่เสียสละมา